เอโย what's up สวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike ครับ วันนี้เรามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะ เป็นเจ้านี่เลย Kawasaki Z300 ABS ปี 2017.18 นะครับผม คันนี้มีของแต่งมาให้พอประมาณเลย ไปแล้วเข้าไปดูกันเลยดีกว่า ชุดสีเดิมนะครับ น้ำเงินเทานะฮะ จากโรงงานเลยสวยมากนะฮะมีการล้มมาให้ด้วยนะครับผม เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ จากโรงงาน ขับขี่ใช้งานได้ปกติครับผม เครื่องไม่ดังแน่นอน ท่อเป็นท่อแต่ง Akrapovic มาให้นะครับ กาดหม้อน้ำเป็นกาดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นมาให้เลย ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้ครับผม ยังใช้ขับขี่ได้ยาว สวยมากนะครับคันนี้ มีชิวหน้าแต่งมาให้ด้วยนะครับผม มีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้นะฮะ สภาพกริบๆเลย เครื่องสวยมากนะครับ รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผม ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะฮะ เอาไปขับกันเลาะๆเลย คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม มีท้ายสั้นที่สามารถพับได้มาด้วยนะครับผม มีกันดีดมาให้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า เลขไมล์อยู่ที่ 28,000 โลเท่านั้นเองนะครับผม มาฟังเสียงท่อกันเลย เสียงท่อนุ่มๆเลยนะฮะ ไม่ได้ดังมาก เสียงนุ่มๆเพราะๆสไตล์2สูบเลยนะฮะ คันนี้นะครับ Kawasaki Z300 ABS ปี 2017.18 นะครับ เปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 79,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย